สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะมาอยู่กับพิมพ์นะคะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมา ตอบคำถาม Q&A นะคะทุกคน โอเคเรามาเริ่มจากคำถามแรกกันเลยดีกว่านะคะ คำถามแรกนะคะ สูงเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวพิมพ์ขอถามแม่แป๊บนึงนะคะ ลืมไปแล้วจริงๆนะคะ สูงเท่าไหร่ก็
ฮะ
สูงเท่าไหร่
130ไปไหน32
อะไรก็
132
โอเค ถามแม่มาเมื่อกี้นะคะ แม่บอกว่าสูง132นะคะ ใช่หรือเปล่านะคะ ก็น่าจะใช่นะคะ สูง132เพราะว่าตอนนั้น แม่เป็นคนดูให้พิมพ์พิมพ์ไม่ได้ดูนะคะ เริ่มจากคำถามที่2ค่ะ น้ำหนักเท่าไหร่ โอ้โห อันนี้น้ำหนักตอบได้นะคะ เพราะว่าน้ำหนักของพิมพ์นะคะ ประมาณ30นะคะ โอเค30นะคะ น้ำหนักนะคะ ส่วนสูงก็ แม่เป็นคน วัดให้นะคะ แล้วก็ ไม่ได้วัดตอนนี้นะคะ เพราะว่า แม่จำไว้นะคะ พิมพ์ไม่ได้จำนะคะ โอเค ทุกคนแต่ว่าพีคมาก ทุกคนดูนี่นะคะ นี่ผู้ติดตาม31คนนะคะ พีคมากๆเลยนะคะ นี่นะคะมีคนบอกว่าให้วาดรูปนะคะ พิมพ์ก็วาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พิมพ์จะให้ดูนะคะ ก็ไม่สวยหรอกนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ โอเคนะคะ ผู้ติดตาม31คนแล้วอยากให้ทำอะไรเม้นมาเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ